ตลาดสดพระราม4ร่วมด้วยช่วยขายโดยไฟลายปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ Elegant Series เย็นๆ เครื่องดื่มน้ำจับเลี้ยง น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ ร้านไจ๊บะหมี่เกี๊ยวกุ้งอยู่ในซอย2พระศรีพระยา เริ่มสั่งกลับบ้านได้ตั้งแต่ 9 โมง ถ้าใครจะทานที่ร้านก็มานั่งได้ตั้งแต่ 10 โมงเป็นต้นไปค่ะ หรือถ้าใครไม่อยากเข้าซอยก็ไปที่สาขาแรก ร้านตั้งอยู่ริมถนนตรงสะพานเหลือง ส่วนเมนูเด็ดก็ตามชื่อเลยจ้า บะหมี่ไข่ที่หอมไข่สุดๆ ส่วนเกี๊ยวกุ้งก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่มาแล้วต้องสั่ง ขีดเส้นใต้ไว้เลยนะคะว่าต้องสั่ง แต่วันนี้พิเศษหน่อยขอทำด้วยเลยละกันนะคะ พี่หมิว
ตามจากบ้านป้ามาบอกว่าต้องมาดูเกี๊ยว
ใช่ใช่
เมื่อก่อนรุ่นป้าไม่มีเกี๊ยว
ไม่ใช่เชิงไม่มีเกี๊ยวเป็นเกี๊ยวไส้หมูเป็นแบบหมูโบราณลูกเล็กๆแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีเป็นเกี๊ยวกุ้งลูกใหญ่
อ่ะ แล้วกุ้งนี่เวลาใช้คือใช้เป็นตัว
ใช้เป็นตัวแล้วก็เป็นกุ้งทะเลไม่สับเลยแล้วก็มาผสมกับเครื่องปรุงอะไรปรุงเองเริ่มตั้งแต่แบบล้างแกะอะไรเงี้ยแกะขี้
อ๋อกุ้งนี่คือ
นี่มันต้องมานั่งแกะขี้ทีละตัวเลยใช่
กำลังจะถามเลยว่ากุ้งตามจริงปกติซื้อมา
ต้องสันสดสั่งหลังมันใช่ค่ะมันไม่มีใครทำใช่
ท้องเปลือก มันไม่มีใครทำมันใช้เวลาเยอะมากนะ
ใช่ คือเขาแกะเปลือกมาให้แต่ว่าเขาไม่ยอมแกะไอ้สันข้างหลังของกุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อต้องมาทำเองเป็นตัวตัวทีละตัว
ใช่ใช่ ใช่ในไส้เกี๊ยวก็จะเป็นกุ้งนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของมันหมู
อืม
หมูสับแล้วก็จะเป็นพวกกระเทียมสับส่วนของหัวของต้นหอมมาสับกัน
อ๋อแล้วก็ปรุงรส
ปรุงรสใช่
ด้วยน้ำตาลน
ตาลี่
กี่โลคะเนี่ย
โอ้ย10 กว่าโล10กว่าโล10 กว่าโลแล้วก็เกลือ
เกลือปรุงรสนะแล้วก็ใส่น้ำมันหอย
รส น้ำมันหอย
อันนี้คือเราหมักส่วนผสมแล้วก็สามารถที่จะห่อได้เลยไหม
ต้องแช่ตู้เย็นสักประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเป็นอย่างน้อยนะคะให้แบบไส้เกี๊ยวมันเหนียวขึ้น
เอาและที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างเพิ่มความหอมและความอร่อยให้กับเกี๊ยวนะคะพริกไทยขาวป่นนี่ของไร่ทิพย์อันนี้ต้องใช้เลย
ใช่ใช่ค่ะ
คือมันจะหอมอร่อยที่สำคัญเนี่ยนะคะเขาเขียนเลยว่าเป็นพริกไทยขาวเม็ด 100% คือไม่ผสมแป้งไม่ผสมอะไรทั้งนั้นใส่ไปในอาหารของคุณรับรองว่าอร่อยแน่นอน
ใช่ค่ะ
หอมมาก
ที่ร้านก็จะใช้พริกไทยของไร่ทิพย์เนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเวลาแบบเทมันจะมีกลิ่นใช
ได้กลิ่นเลยเอางี้จ่ริงๆมันได้กลิ่นตั้งแต่เปิดฝาค่ะพอเปิดฝาก็คือได้กลิ่นเลย
ใช่
และยิ่งเราใช้แบบว่าพริกไทยดีๆเนี่ยอาหารคุณจะยิ่งอร่อย
ปรุงเครื่องเสร็จแล้วก็นวดค่ะนวดใช่
นวดคลุกเคล้าไป
จะออกแรงเยอะนิดนึง
โอ้ยเยอะมากคุณกุ้งกี่ตัวคะเอางี้ดีกว่า
อุ้ยหลายร้อยอยู่ค่ะนี่น่าจะได้ประมาณ700-800ตัวอยู่นะคะ
หลายร้อยใช่ไหมคะ ฝากผลิตภัณฑ์ของไร่ทิพย์ทุกอย่างด้วยนะคะ อย่าลืมใช้นะคะพี่เปิ่งพี่ป่นที่ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย
ได้เลยค่ะใช้อยู่แล้ว
ใช้อยู่แล้วอันนี้น่ารักปกติถ้าสมมติเราใช้เองที่บ้านอย่างเงี้ยเราก็ใช้เป็นขวดเล็กอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะมันก็สะดวกง่ายแต่ถ้าสมมติว่าเป็นแบบคุณเป็นประเภทร้านอาหารก็สามารถสั่งเป็นแบบถุงใหญ่ๆเลยก็ได้
ใช่ เอาถุงมาเติมใส่กระป๋องอีกทีหนึ่งที
ใช่ อะไรแบบนั้น
ของสดส่งตรงจากฟาร์มจากไร่จากสวนส่งตรงลงมาจากดอยพ่อค้าแม่ค้าน่ารักคึกคักคึกคักรีบเข้ามาจอย
หมักเสร็จเรียบร้อยผ่านไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงเราจะมาห่อกัน
คุณรถเมย์ต้องตักไส้เข้ามาก่อนให้ได้
เอากุ้งมาหนึ่งตัว
ใช่กุ้ง สำคัญต้องมีกุ้ง
นี่ได้ไหมนี่ตัวหนึ่งแล้วเนาะ
ได้แล้วก็เติมเครื่องเคียงมันนิดนึง
โอเคมันหมูเนื้อหมูอะไรใส่เพิ่ม่เข้าไปโอเค
ใช ใช่ค่ะ แล้วก็พับซ้ายพับขวาแล้วก็พับขึ้น
พับขึ้นแล้วบีบด้วยข้างๆให้มันกลม
ใช่ให้มันกลมทาน้ำแล้วก็กลิ้งกลิ้งพร้อมจากหว่างทาเลยเอานิ้วดันใช่ดันช่วยได้อยู
นี่ได้อ่ยู่
ใกล้เคียงเลย
ได้อยู่แปลว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เมื่อกี้เห็นมีปูอยู่นะบะหมี่ที่ใส่เนื้อปูก็คือต้องมาสาขานี้เท่านั้นเพราะว่าสาขาข้างนอกอันนั้นไม่มีปูถูกไหม
ใช่มีแต่หมูแดงอย่างเดียวใช่
โอเค
ใช่
นี่ขายคือตั้งแต่กี่โมงนะคะ
จริงๆถ้าซื้อกลับบ้านก็จะเร็วหน่อยค่ะประมาณ9 โมงอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าทานที่ร้านก็จะประมาณ10
9 โมงก็ซื้อได้แล้ว
โมงเพราะว่าพื้นที่ข้างในต้องแบบเตรียมพวกไส้พวกอะไรอย่างงี้
อ๋อเตรียมของก่อน
ใช่ค่ะ
เห็นป้าบอกว่าทำเส้นอะไรเองเป็นหมดเลย
เป็นจริงๆเป็นตั้งแต่แบบ5 ขวบแล้ว <laughs> แม่บังคับให้ตื่นมาตั้งแต่ตี
5 ขวบแล้ว
5ตั้งแต่5 ขวบเลยค่ะมาแบบนั่งทำอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆยังไงก็ต้องทำใช่ค่ะ
นวดแป้งอะไรทำได้หมด
เรียกว่าอยู่ในสายเลือดจริงๆ ด้วยความรักและเสียดายอาชีพขายบะหมี่ พี่มิ้วก็เลยออกจากงานประจำหันมารับช่วงต่อจากป้าใจอย่างเต็มตัว เพื่อให้ลูกค้าได้กินบะหมี่สูตรอากงกันไปยาวๆเลยจ้า
อ่า
ก็แบ่งงานกันกับพ่อแหละพ่อเขาก็จะดูเรื่องเส้นเราจะดูเรื่องเกี๊ยวแล้วก็อย่างอื่นพวกหมูแดงผักอะไรเงี้ยก็จะเป็นเราหมดเลยยิ่งเราทำมากอ่ะมันก็จะยิ่งได้มากใช่แต่ถ้าออฟฟิศอ่ะมันก็เป็นเหมือนแบบ
ค่ะ อ่าฮะ ได้มาก ทำเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นเพราะว่ามันเป็นเงินเดือนประจำแบบนี้ถูกไหม
ก็เท่านั้นแหละอะไรอย่างงี้ใช่ใช่แล้วก็มันก็แบบมีลู่ทางโอกาสในการที่แบบจะเพิ่มยอดขายอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เพิ่มรายได้เราอะไรเงี้ยค่ะ
นี่ออกมาทำที่ร้านกี่ปีแล้วคะ
ก็เกือบ5 ปีแล้วค่ะก่อนโควิด
โอ้ ก่อนโควิด
ประมาณ2 ปี3 ปีแล้วก็เจอโควิดก็นี่มา
แต่ป้าบอกว่าโควิดขายดีอยู่
อุ้ยขายดีผิดคาดมันก็แบบมีคนสั่งมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ทุกวันนี้เหมือนไม่เน้นหน้าร้านอ่ะ
ก็คือแบบเพราะว่ามันมีออนไลน์ด้วยแหละ
กำลังจะพูดเลย
ลูกค้าเขาก็สั่งออนไลน์มาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เหมือนไม่เน้นหน้าร้าน
แต่ถ้าร้านแบบบางสาขาที่มันอยู่ในห้างก็จะเงียบหน่อยถ้าช่วงโควิดอะไรเงี้ย
อ่า
<laughs> ไม่ได้
อ้าวนี่หนูคิดว่าหนูของหนูได้แล้วนะ
จริงๆเวลาต้มมันก็ได้อยู่ค่ะถ้าต้มขึ้นมาก็ยังทานได้อยู่เหมือนกัน
มันอาจจะหลุดนะเนี่ยอันเนี้ยได้
คือจริงๆมันก็คือแค่ลักษณะไม่เหมือนกับที่ร้านเฉยๆแต่ว่าเกี๊ยวหมูมันจะหน้าตาใกล้เคียงแบบนี้ออกคนละแบบส่วนหนึ่งแล้วก็คือมันเป็นเหมือนแบบสัญลักษณ์ให้คนต้มรู้อันนี้ไส้กุ้งนะอันนี้ไส้หมูอะไรอย่างนี้
คือรู้ว่าไม่ใช่ที่ร้านทำ อุ้ยตายแล้วอันนี้พลาดแล้วอันนี้ผิดแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาดูผิดเลยอะว่ามันเป็นไส้อะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าพิถีพิถันกันทุกขั้นตอนจริงๆ ไม่ว่าจะเกี๊ยวหมูเกี๊ยวกุ้ง พี่มิ้วเขาก็จัดให้เต็มคำจุกๆกันไปละ ที่สำคัญเนี่ย วัตถุดิบที่เลือกใช้ก็เป็นวัตถุดิบที่ดี มีคุณภาพ ถึงว่าร้านใจบะหมี่เเกี๊ยวกุ้ง ถึงได้อยู่เป็นตำนานคู่สะพานเหลืองมาจนถึงทุกวันนี้
วันนี้ค่ะตลาดสดพระราม4ของเราขอมอบผลิตภัณฑ์ตราไล่ทิพย์ให้1กระเช้าค่ะคุณมิ้ว
ขอบคุณมากเลยค่ะ
มาม่าทำอะไรบ้างตอนนี้
กินกับนอนช้อปปิ้งเที่ยวเรียนเสร็จตอนบ่าย 3บ่าย 4มาวิ่งมาห่อเกี๊ยวแล้วก็กลับไปมหาลัยอีก
อ่ะ ตอนนี้ขาดอะไรอีกไหม
ขาดลูกเขยขาดลูกเขยค่ะ
แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งมีลูกเขยมาที่ร้านแต่งงานเลยอย่างเงี้ยให้แต่งไหม
เพราะว่า ดูกันนานๆบางทีมันก็ไม่ใช่ตอบโจทย์ ภูมิใจมาก
ภูมิใจไหม
ใช่เขาทำที่แม่หวังอ่ะให้หมดไง
ได้ทุกอย่าง
ทิชชู่ไหมแม่
ได้ทุกอย่างไม่
ตลาดสดพระราม4